ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีไทยเรฟ Station สถานีเพื่อการปลดปล่อยประชาชาติไทย ต่อไปเชิญพบกับรายการลุงสมชายสบายดีดำเนินรายการโดยดีเจตีโต้
ลุงสมชายสบายดี พอเพียง
สวัสดีครับสัปดาห์นี้ก็ขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับพบกับรายการลุงสมชายสบายดีนะครับซึ่งรับหน้าที่ดำเนินรายการโดยผมนะครับดีเจติโต้ รายการของเราในวันนี้นะครับเราก็ได้รับพระบรมราชานุญาต ประทานสัมภาษณ์นะครับจาก พระ นะครับหรือที่เรามักเรียกกันติดปากว่าเสี่ยนี่นะครับซึ่งวันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่แถวแถวนะครับวังสุโข เรียบๆไปนิดหนึ่งนะครับวันนี้มานั่งจิบกาแฟกันนะครับเป็นการพูดคุยกันแบบ ถึงลูกถึงคนถึงเนื้อถึงตัวกันเลยทีเดียวนะครับกับพระบรมเสี่ยของเรานะครับก่อนอื่นนะครับอยู่ตรงนี้กับเราแล้วนะครับสำหรับพระบรมสวัสดีครับ
สวัสดีดีเจตีโต้ และพระสงฆ์นิกร ผู้จงรักภักดีในพระราชวงศ์จักรี ที่รักทั้งหลาย วันนี้ข้าพเจ้า ดีใจเป็นอย่างมาก ที่ได้มีโอกาสมาพระราชทานสัมภาษณ์ ก็หวังว่าจะสามารถแก้ปัญหาความไม่เข้าใจความขุ่นข้องหมองใจ เพื่อให้พวกท่าน ได้อยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุข
ครับ นะฮะทีนี้เสี่ยครับตอนนี้ก็เป็นที่คาดการณ์กันดีว่าเสี่ยเนี่ยนะครับจะขึ้นเป็นว่าที่ที่10ต่อจากว่าซึ่งก็ใกล้ๆที่จะอนาคตไปแล้วสถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับดีหรือไม่ดีมีอะไรที่น่าหนักใจหรือว่าจะต้องเตรียมตัวอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าฮะกับการที่จะขึ้นเป็นกษัตริย์ที่10ของราชวงศ์ครับ
เธอคงจะใช้คำพูดผิดหรือได้รับข้อมูลมาผิด
ยังไงฮะ
ฉันไม่ได้เตรียมตัวเป็นการที่10แต่ฉันเป็นอยู่แล้ว
อ๋อเป็นอยู่แล้วเหรอฮะ
ฉันเป็นอยู่แล้วทุกวันนี้ฉันเป็นคนสั่งการอนุมัติต่างๆต้องผ่านฉัน
ครับ
ฉันยึดตายางของเสด็จพ่อไว้ในมือแล้ว
แต่ว่าก็ยังไม่มีการแต่งตั้งแบบเป็นทางการก็ยังไม่ถือว่าที่10นะฮะ
จะไปแต่งตั้งเป็นทางการทำไม ก็ใช้ชื่อเสด็จพ่อไปมันปลอดภัยกว่า
อ๋อ
เสด็จพ่อมีบารมีเหลือเฟือใช้ไม่หมด
ครับ
ดังนั้นเราก็อาศัยกินบุญเก่าของท่าน จนดูท่าทางไปไม่รอดล่องแร่งแน่ๆแล้วฉันค่อยปรากฏตัว
ประมาณว่าเอาไว้เป็นไม้กันหมาอย่างนั้นเถอะฮะ
ก็ไม่เชิงกันหมาเพราะว่าฉันชอบอยู่กับหมา
โอ้ใช่ลืมไปฮะ
ต้องเข้าใจว่าตอนนี้เนี่ย ทุกคนมองมาที่ฉันหมด สังเกตดูฉันก็ไม่เคยคิดว่าคนอย่างฉันเนี่ยจะมีประชาชนรักภักดีมากมายขนาดนี้ ตอนปั่นเพื่อแม่เนี่ย แย่พระอมเพชรเนี่ยนะฉันก็คิดว่าไม่เท่าไหร่ แต่มันก็ทำได้ดี ปั่นเพื่อพ่อรอวันพินาศเนี่ย ยิ่งชัดเจนใหญ่เลย มันยิ่งใหญ่ตระการตามาก ฉันก็ไม่เคยคิดว่าเกิดมาในชาตินี้จะทำอะไรที่มันมีสาระแต่ไม่มีประโยชน์ได้มากขนาดนี้ ฉันภูมิใจมากๆนะเธอคิดดูนะ แล้วฉันก็ไม่เคยคิดว่าฉันจะปั่นได้ไกลขนาดนี้นะ
ครับ
ดังนั้นนี่ฉันก็มีความเชื่อมั่นเป็นอย่างมากแล้วทุกคนตกตะลึง พลเอกก็บอกว่า ไม่คิดว่าไอ้เสี่ยมันจะเป็นกับเขาเหมือนกันเว้ย
อืม
ทุกคนหันมามองเป็นตาเดียวกัน แล้วต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าถึงแม้ว่านิสัยสันดานฉันจะไม่ค่อยดีนะ
ครับ
แต่คุณฉันให้นะ
อ๋อใช่ธรรมะทแมงดี
คุณ เล่าใจสาว คนไม่รู้คิดว่าฉันอายุ 40เศษ
ครับ
ปีนี้ฉัน64 ย่าง 64แล้วไง
โอ้โหก็ถือว่าชราภาพมากแล้วนะเนี่ย
แต่พูดอย่างนี้เข้าข่ายหมิ่นพระปรีชานุภาพ
เอาละฮะ ขอถอนคำพูดฮะ
เดี๋ยวเอาไปตัดหัวเลยเนี่ย
ครับขอถอนคำพูดฮะถ้างั้นเรื่องนี้นะฮะ
เธออย่าล้อเล่นกับฉันฉันบอกเธอนะ เธอหมิ่นพ่อฉันแค่ติดคุกแต่หมิ่นฉันนี่ตายในคุกนะเว้ย
โอ้ก็เนี่ยฮะพอพูดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาผมนึกถึงกรณีของหมอหยองของคุณปากรมคุณพิสิทธิ์ศักดิ์เซียนอูดซึ่งตอนนี้เองข่าวคราวเรื่องราวต่างๆเนี่ยฮะก็หายไปแล้วอย่างเช่นหมอหยองเอ่ยคุณปรากรมเอ่ยนะฮะอันนี้ก็เสียชีวิตไปแล้วส่วนคุณพิสิทธิ์ศักดิ์เองเซียนอูดเองก็ไม่รู้ว่าไปอยู่ไหนไอ้ประเด็นเรื่องนี้ทั้งๆที่ว่าคนเหล่านี้เป็นคนที่ใกล้ชิดกับพระองค์มาก พอที่จะทราบข่าวทราบคราวเขาบ้างหรือเปล่าฮะ
ไอ้เรื่องนี้นะจะว่าไปแล้วเนี่ย ข้าพเจ้าขออธิบายนิดหนึ่ง บางท่าน กล่าวหาว่าข้าพเจ้าเป็นคนใจร้าย ใจไม้ไส้ละกรรม
ครับ
เป็นคนโหดร้ายโหดเหี้ยม ข้าพเจ้าขอยืนยันว่าข้าพเจ้าเจริญรอยตามเบื้องยุคลบาท เสด็จพ่อตอนที่ยิงเสด็จลุงตายเนี่ยนะ
ครับ
เสด็จพ่อตอนที่ปลงพระชนม์รัชกาลที่8ท่านก็ทำอย่างนี้เหมือนกัน ใครที่รู้เรื่องท่านสั่งประหารหมดเลย
คือประมาณว่าฆ่าปิดปาก
ชิดบุตรเฉลียวเนี่ย ถ้าเก็บไว้ สมัยเสด็จปู่ของปู่ของปู่ของปู่ธงร่วงนะ
ครับ
ก็ปิดปากหมดเลยนะ
อื ม
ขนาดคนที่ทำงานให้เสด็จปู่นะ เจ้าพระยาพลเทพเป็นคนวางแผนลงพระเจ้าตากด้วยกันนะเป็นมือหนึ่งระดับหนึ่งนะเหมือนหมอหยองเนี่ย
ครับ
หมอหยองก็วางแผนในเรื่องปั่นพระพ่อปั่นพระแม่เนี่ย ขนาดเป็นคนวางอย่างดีเอาไปประหารเนี่ย คือเราต้องฆ่าปิดปาก ในสมัยที่เรากำลัง จะเล่นงานคณะราษฎร รัชกาลที่7วางแผนว่านะมีมือปืนกลุ่มแรก ไปยิง พวกหัวหน้าคณะราษฎร
ครับ
แล้วให้วิ่งมาตามทางมือปืนชุดที่2ยิงชุดแรกแล้วก็มีชุดที่3ยิง้ชุดที่2คือปิดปาก2ที
โอ ครับ
ดังนั้นมันเป็นความจำเป็นอันนี้ก็เพื่อความมั่นคงของพระราชวงศ์ คนพวกนี้มันรู้มากพูดมากเอาไว้ไม่ได้ แล้วสมัยใหม่เนี่ยไม่ได้เลยมันมีอัดคลิปสมัยเสด็จปู่ของปู่ของปู่ทองด้วงยังไม่มีอัดคลิปนะต้องประหาร สมัยนี้ต้องประหาร2 เท่า
สองเท่าเลยฮะ
บางทีเนี่ยมันมีการ ทำลายหลักฐานเราก็ไปกู้ขึ้นมาดูอย่างหมอหยองเนี่ยไว้ใจไม่ได้
ทำไมฮะ
มันเที่ยวไปอัดคลิป
อืม
ไปถามความเห็นไปทำโพลส่วนตัวว่าคนชั้นสูงเนี่ย ระดับในพลในพันพ่อค้าใหญ่ มีความรู้สึกต่อ พระองค์ยังไงเนี่ย ไม่ถามกันได้ยังไง
อืม อ๋อใช่ฮะ
ก็รู้ทั้งรู้ว่าคนเขาเกลียดฉันทั้งเมือง
<laughs>
เขาก็ระบายออกมา
ครับ
แล้วมันก็ไปอัดคำพูดเนี่ยเอาแบล็กเมย์เขา ใช่ไหม
อืม
อันนี้เอาไว้ได้หรือไม่ได้
โอ้
ไว้ไม่ได้เพราะว่า มันทำลายชื่อเสียงอยู่ทางอ้อม
ใช่ครับ
เอาใช่ไหมแอบอ้างรับเงินมาแล้วก็ไม่รีบมาส่ง
อืม
มีลักษณะจะอมเงิน
ครับ
ส่วนประกมนี่ก็ไว้ใจไม่ได้
ทำไมฮะ
ประกมมันรู้เรื่องมากมาทำ ICT ไอ้นี่ไว้ใจไม่ได้
ครับ
เคยหากินกับพระสังฆราชที่ท่านตายไปแล้วเนี่ย
อ๋อใช่ใช่ครับ
และอีกอย่างหนึ่ง มันก็เป็นคนเล่นงาน พงษ์พัฒน์ชัยพันธ์มันรู้เรื่องมาก ก็ในเมื่อ เราใช้มันไปเล่นงาน เราก็ต้องปิดปากมัน
อ๋อ
ตามหลักของการปิดปาก
ครับคือทำลายหลักฐานที่จะสามารถเชื่อมโยงไปถึงตัวได้
ใครที่รู้เรื่องเนี่ยนะ เราเอาไว้ไม่ได้
ครับ
เพราะมันพูดมาก
โอ้
ในทางหลักการแล้ว เราต้องทำลายพยานหลักฐานทั้งหมด
ครับ
อย่างเช่นถามว่าใครฆ่าร.8บอกไม่รู้เพราะคนที่รู้โดนประหารหมดแล้ว
ตายไปหมดแล้ว
จบใช่ไหม
ครับ
ในเมื่อมันจบแล้วศาลฎีกาตัดสินแล้วก็คือว่าจบ ปิดคดี
อืม
มันเป็นเรื่องความจำเป็นความมั่นคงของสถาบัน เพราะฉะนั้นพสกนิกรทั้งหลายจะต้องเสียสละหมอหยองดวงวิญญาณของท่านคงจะรู้ดี
ครับ
ว่าท่านได้ตายเพื่อพระราชวงศ์
โอ้
ปรากฏว่าคงจะรู้ดี
ครับ
ครอบครัวของท่านปรากฏวรุณประภาก็คงจะรู้ดี
ครับ
พิสิทธิ์ศักดิ์เซนอูดทุกคนรู้ดีว่าพวกท่านได้เสียสละ เพื่อความดำรงมั่นสถาพร ของพระราชวงศ์กรี ซึ่งทุกคนจะต้องรัก
ครับ
ถ้าไม่รักก็ติดคุกตามระเบียบ
ทีนี้เสี่ยครับเรื่องนี้เนี่ยไม่ถามไม่ได้เลยนะครับเพราะเป็นที่โจษจันกันมากเรื่องความสัมพันธ์ในพระราชวงศ์เองนะครับว่าตอนนี้เป็นอย่างไรมีการทะเลาะเบาะแว้งกับน้องสาวจริงหรือเปล่านะครับแล้วพ่อแม่พี่น้องน้องสาวลูกเมียเมียทั้งเมียเก่าเมียใหม่เป็นยังไงต่างคนต่างอยู่แล้วก็อีกประเด็นที่สำคัญมากที่สุดก็คือประเด็นเกี่ยวกับความสัมพันธ์กับพลเอกเปรมเองนะฮะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเองตอนนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
ข้าพเจ้าขอชี้แจงให้ฟังนะ จะได้เข้าใจแล้วจะได้ไม่ไปพูดอะไรที่มันเพ้อเจ้อเหลวไหลไร้สาระ
ครับ
บางคนบางกลุ่มบางพวกก็หาว่าข้าพเจ้ากับน้องสาวผู้น่ารัก
ครับ
คุณเทพผมไม่หวีขาทางๆเนี่ย ทะเลาะเบาะแวงกัน สังเกตจากการที่ปั่นจักรยาน น้องเทพไม่มาปั่น
ใช่ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะ คนพวกนี้เนี่ย มันเป็นประเภทชั้นต่ำขี้ข้าไม่ได้อยู่ในแวดวง ไม่เคยศึกษาขนบธรรมเนียมประเพณีในวัง
อืม
ต้องเข้าใจว่า แม้ว่าเราจะอยู่บ้านบางครั้งเนี่ยเดี๋ยวนี้เราอยู่คนละวัง
ครับ
ข้าพเจ้าอยู่วังสุโขทัย ส่วนใหญ่ก็อยู่เคมพิสกี้ที่เยอรมนี นะเพราะต้องไปรักษาสุขภาพ
ครับ
ส่วน น้องสาวข้าพเจ้านั้น อยู่วังสะทุมดูแลสยามพารากอนเซ็นทรัลเวิลด์พลาซ่า อยู่หลังวัดปทุม ไม่อยู่คนละวัง เมื่อก่อนอยู่วังเดียวกันบ้านเดียวกันก็กินข้าวคนละสำรับคนละที่นะ
ครับ
เราไม่ได้กินด้วยกันแล้วพระราชวงศ์เนี่ย จะทรงกรมคือมีอายุ18 19เขาทรงกรม แต่ละคนมีบทบาทหน้าที่เรียกว่าเป็นคล้ายๆอธิบดีหรือรัฐมนตรีไกลๆ แต่ละคนก็จะมีเลขาส่วนตัว
อืม
เมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยแพทย์ส่วนพระองค์ของ น้องเทพเสียชีวิต
ครับ
ขับมอเตอร์ไซค์ไปสวนกับ10 ล้อ
<laughs> ใช่ครับ
ใช่ไหมอันนั้นเขาก็จะมีของเขาโดยเฉพาะข้าพเจ้าก็มีเขตพิเศษ904บางคนก็ไปลือว่าข้าพเจ้าสร้างอาณาจักรสร้างนู่นสร้างนี่ อันนี้เป็นเรื่องปกติ
ครับ
วังยังอยู่คนละวังใช่ไหม มีวังหน้าวังหลังกรมพระราชวังวนอันนี้ก็อยู่คนละวัง ต่างคนต่างทำหน้าที่ งานใครงานมันมอบหมายจะไปด้วยกันสองงานได้ยังไง
โอ้
วันๆมีตั้งกี่งาน
ครับ
บางที น้องเทพขยัน บางวันไปตั้ง10 งาน ใช่ไหมตั้งแต่เช้าถึงเย็นเคยดูข่าว2 ทุ่ม
ครับ
บางวันอยู่วังเดียวมีบุคคลตั้ง10 คณะมาถวายเงิน เพราะฉะนั้นงานเขายุ่งเขามีงานอยู่แล้ว แล้วเขาแบ่งสายกันสายใครสายมัน เวลาเขาจัดงาน60 ปีฉันก็ไม่ได้ไป
ครับ
ฉันจัดงานปั่นจะมาปั่นที่ยังไง
อ๋อ
มันงานใครงานมัน
คือแต่ละคนก็มีภารกิจ
เอาไปพูดพร่ำว่าทำไมไม่มา ก็ปกติเขาไม่มาอยู่แล้วแล้วจะมาทำไม
คือต่างคนก็ต่างมีภาระหน้าที่ที่แบ่งแยกกันไปใช่ไหมฮะอ้าว
ใช่ ก็ไปพูดเพ้อเจ้อว่าอย่างงู้อย่างนี้อย่างนั้น
ครับ
ไปสะเดาะดวงไปข่มดวงกัน
<laughs>
ไปแก้ไอ้พวกเสื้อแดงบางคนบอกว่า ไปแก้ดวงที่อะไรน้องสาวฉันทำไว้ไปจุดนั้นจุดนี้มันจะเพ้อเจ้อกันใหญ่แล้ว
ครับ
มันงานใครงานมันอ่ะเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าอยากจะพูดให้ฟังนะว่า ไม่ได้มีอะไรกันเลย
อืม
แล้วน้องฉันนี่น่ารักมากเก็บเงิน
ครับ
ไว้ให้ฉันใช้
โอ้
สมัย หนุ่มๆเนี่ยนะ สายใจไทย เฮ้ย เมื่อก่อนชื่อน้อย เราเรียกกันในบ้านเราเรียกน้อย
ครับ
ไอ้น้อย เอาเงินมา100 ล้าน มันก็ต้องให้ ถ้าไม่ให้บอกว่าเดี๋ยวมึงโดนตบนะจบใช่ไหม
โอ้ขู่เลย
เดี๋ยวนี้เรียกน้อยหรือตัวเบลอ
<laughs>
เดี๋ยวนี้เรียกช้าง
ครับ
ไม่เรียกน้อยแล้ว
อ๋อ
มันเป็นความสัมพันธ์ในครอบครัวรู้ตระกูลและนี่สอนกันมาแต่ไหนแต่ไรว่าผู้ชายเป็นใหญ่กว่าผู้หญิง
ครับ
ฉันเนี่ยเกิดมาทีแรกเป็นพระเจ้าลูกยาเธอนะ เขาเป็นลูกเธอเฉยไม่ใช่ลูกยา
อืม
ยานี่คือยาใจคือลูกเป็นที่รัก
ครับ
พ่อแม่จะรักลูกชายเท่านั้นนะประเพณีถูกสอนมาอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเราถูกสอนตั้งแต่เด็กแต่อ้อนแต่ออกว่าใครเป็นใคร ครอบครัวโชคดีนะ
ครับ
โชคดีอย่างโชคร้ายอย่างหนึ่ง
ยังไงฮะ
โชคดีคือมีลูกชายเพียงคนเดียว
อืม
โชคร้ายคือไอ้ลูกชายนั้นดันเป็นฉัน
โอ้โหก็เลย ถือว่าเป็นทั้งโชคดีและโชคร้ายไปในตัวเลยได้ยินข่าวว่าอย่างนี้ฮะเสี่ยทางเสี่ยเองแล้วก็ เหล่าบรรดาพี่น้องเองเนี่ยก็มีการต่างเตรียมตัวมีแผนฉุกเฉินเตรียมไว้อันนี้เตรียมไว้เพื่ออะไรฮะ
อันนี้เป็นเรื่องธรรมดาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่7แล้ว
ครับ
พอมีเรื่องเปลี่ยนแปลงการปกครอง คณะราษฎรยังไม่ทำอะไรนะเราก็โยกย้ายหมดแล้วนะ
อ๋อ
พระเจ้าหัวรัชกาลที่7ก็โยกเงินย้ายเงินโดนคณะราษฎรมันฟ้อง มันหาว่าอยากยอกเงิน
ครับ
มันบอกว่าตอนนั้นลาออกไปแล้วแล้วยังไปเบิกเงินอีก
เออ
โอนเป็นเงินส่วนตัว6 ล้าน ยึดวังสุโขทัย
ยึดวังสุโขทัยด้วย
ขายทอดตลาดนะประกาศหนังสือพิมพ์นะ
ครับ
มันขายหมดเลยถ้วยโฉโอชามสังคโลกโลกนะบัญชงบัญเชียง ในนั้นมีอะไรนะมันขายหมดเลยนะ แต่ปรากฏว่าถึงเวลามันไม่ทันขายในปีดีบอกว่าอย่าไปหาเรื่องกันเลย
เออจบแล้วจบไป
เรากำลังท้องนั้นมีสงครามไง
ครับ
ปีนี้ก็บอกว่าอย่างนี้นะมาร่วมกันนะพวกต้องพวกเจ้านะ มาร่วมมือกันนะเสรีไทยสายเจ้าเสนีประโมทใครต่อใครนะมาร่วมมือกันแล้วถ้าชนะเมื่อไหร่นะ ก็จะเรียกว่ายกโทษให้แก่กันหมด
โอ
เลิกแล้วต่อการไง
้ ครับ
อันนี้ก็เป็น ความหวังดีของเขาเพราะนั้นในช่วงนั้นเราต้องคิดนะ อดีตคือบทเรียนประวัติศาสตร์สอนให้รู้ว่า ประเทศใดก็ตามที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะ เขาจะยึดทรัพย์สมบัติเจ้า
ครับ
เพราะมันเยอะมาก
ก็เลยกลัวใช่ไหมฮะ
เราไม่ได้กลัวหรอกแต่เราไม่ประมาท
ไม่ประมาท
เราต้องเตรียมตัว
ครับ
แต่ตอนนี้เสด็จพ่อฉันเตรียมดีมากเลยนะ
<laughs>
เสด็จพ่อนี่ทันสมัยมากเลย
ยังไงฮะ
ปกติแล้วเนี่ย เราจะไปมีวังอยู่เมืองนอกก็ไม่ได้ใช่ไหม ประชาชนจะคอยหานินทาว่าเอ๊ะทำไม อยู่หัวราชวงศ์ไปสร้างวังเมืองนอก เราก็เลยสร้างเป็นโรงแรมแทนไง
โอ้
ได้เงินด้วยไง
ครับ
แล้วเราจะคิดดูโรงแรมมันดีกว่าวังนะ โรงแรมไม่ต้องรับแขก มันต้องมีพวกบริการตลอด24 ชั่วโมงใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นแค่แขกคนหนึ่งเท่านั้นเองแค่อยู่เคมปินสกี้แค่เป็นแค่แขกคนหนึ่งอยู่ห้อง VIP Super Deluxe ห้องหนึ่งมันมีเป็นร้อยๆห้องอ่ะ
ครับ
แล้วก็ใช้บริการของเราเองกำไรเองอะไรเองอยู่นั้นหมด
อ๋อ
โรงแรมสมัยใหม่มันเป็นยิ่งกว่าวังนะใช่ไหม
สะดวกสบายครบครัน
อยู่ห้อง VIP ชั้นกับ VIP กุญแจพิเศษ
ครับ
ดังนั้นเสด็จพ่อท่านเตรียมไว้ได้ดีมากเสด็จพ่อฉันฉลาดในเรื่องเตรียมหนีเนี่ยฉลาดมากๆเลยนะ
<laughs> ครับ
แต่คิดดูเป็นปิตกี้นะ มันมีตั้ง50กว่าประเทศ80แห่งทั่วโลก ถ้าเป็นเธอนะ80แห่งเนี่ย ไปอยู่แห่งละ1อาทิตย์นะมันหมดปีจริงไหม
โอ้ใช่ครับ
ปี52อาทิตย์นั้นถ้าเตรียมไว้ดีมากเรามีแผนฉุกเฉินทรัพย์สมบัติ สมัยนู้นเนี่ยเราจะมีการสะสมเพชร
สะสมเพชร
เพราะเพชรนี่เป็นของที่มีค่าที่สุด
แล้วก็พกพาง่ายด้วย
ฉุกเฉินนะใส่ไปถุงหนึ่งนะ
ครับ
แค่สัก2 กิโลเนี่ยนะโอ้ไม่รู้กี่พันล้าน
โอ้ใช่ฮะ
ใช่ไหมดังนั้นเนี่ยเราเตรียมทุกอย่างแล้ว แต่ตอนนี้เรามีปัญหาเรื่องเอกสารเนี่ย
เออ
พ่อฉันจำเบอร์บัญชีไม่ได้
จำเบอร์บัญชีไม่ได้
ต้องช็อตไฟฟ้าอยู่เรื่อยๆเลย
ครับ
บางทีสวิตช์เบอร์อะไร แล้วทีนี้ตอนหลังเนี่ยมันมีปัญหาตรงที่ว่าเขาบอกว่าสวิตเซอร์แลนด์มันอยู่ทางยุโรปประชาคมยุโรปเขาไม่ยอม สภายุโรปเขาบอกว่าสวิตเซอร์แลนด์เป็นแหล่งฟอกเงิน โดยเฉพาะ เขาได้ข่าวว่าลูกค้ารายใหญ่ชื่อมิพลน่ะว่าอย่างนี้
โอ้
ประเภทฝากเงินแล้วต้องเสียเงินค่าฝาก
ครับ
มีบัญชีลับดังนั้นเราจึงโยกมาที่ สิงคโปร์ตอนนี้เราเตรียมย้ายมาสิงคโปร์สิงคโปร์มันง่ายนะ
ครับ
เรือจากจีนแล้วเรือเบดวิ่งเปี๊ยบเดียวถึงเลย
โอ้ใช่อยู่ใกล้ๆไทยเอง
แล้วเราก็มีแผนสำรองคือเราเตรียมซื้อเรือดำน้ำถ้าขึ้นเรือจักรีไม่ทันเราก็ลงเรือดำน้ำกรณีเรือจักรีมันล่มโดนระเบิดแล้วก็เอาเรือดำน้ำไปงมสมบัติต่อ
ครับ ดำไปเลย อ๋อคือเตรียมไว้เบ็ดเสร็จครบครันแล้ว
เราเดินแผนเราจะเดินน้ำมันจะไปตีกับลาว
ครับ
กะว่าถ้าหากว่าขึ้นเครื่องบินไม่ทันก็ไปทางลาว
อ๋อออกชายพรมแดนแม่น้ำโขง
ต่อไปจีน
ครับ
แต่สิ่งที่เรากลัวที่สุดคืออะไรคือเรากลัวจีนมันส่งมาให้ทักษิณเนี่ยเรากลัว
โอ้กลัวใช่ไหมฮะ
คือจีนมันเอาแต่ได้
ครับ
ใครให้เงินมันก็เอาหมดนะ
อ่า
ทุกวันนี้เราไปหามันมันก็รับทักษิณไปหามันมันก็โอเค
ครับ
มันบอกมันรับทุกคนนะ
รับทุกคนเลยเป็นมิตรหมดเลย
เป็นมิตรหมดเลย
ครับนะครับเอาล่ะครับเสี่ยครับไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เวลาเราก็หมดพอดีนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเราจะกลับมาพูดคุยกันต่อเกี่ยวกับประเด็นเรื่องความสัมพันธ์กับจีนกับสหรัฐอเมริกานี่แหละไหนๆก็พูดถึงเรื่องนี้เข้ามาแล้วนะครับว่าทำไมถึงต้องมีการเตรียมทางหนีทีไล่ไปไว้ที่จีนและความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐเป็นยังไงบ้างเพราะว่าช่วงนี้นี่นะครับก็เห็นมีข่าวเรื่องราวของทั้งส่งผู้ร้ายข้ามแดนส่งคนนั้นคนนี้นะครับให้กับทางการจีนเอ่ยแล้วก็มีปัญหาเรื่องทั้งทูตอเมริกาเรื่องความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยจะลงรอยกันดีนะครับช่วงหน้านี่นะครับเรากลับมาพูดคุยกับประเด็นนี้ครับช่วงนี้พักสักครู่ฮะ
ลุงสมชายสำบายดี พอเพียง
สนับสนุนโดยน้ำนมถั่วเหลืองทำสะอาดสดใหม่บางกล่องมีเฮโรอีนยัดไส้โครงการของสัตว์ไทยส่งออกไปไกลยังต่างแดน